สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะสำหรับคลิปนี้จะทำให้ราศีกันย์ที่มีปัญหากับแฟนนะคะ กับสถานการณ์ที่คุณทะเลาะกันแล้วก็แยกกันไปห่างกันไปในช่วงระยะไม่เกิน สาม เดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่เจอพลังงานประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาเปิดดูซิว่าเขาจะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกับเราหรือเปล่า เขาจะมาง้อเราไหมนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรือเปล่านั่นเอง หรือว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวจะมีส่องความคิดความรู้สึกของเอ่อทางฝั่งเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงบ้าง แล้วก็รู้สึกยังไงคุณบ้างในช่วงระยะวันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะสำหรับชาวกันย์นะจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ รับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะ แต่แนะนำให้ชมแบบลัคนาก่อนนะคะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยจะตรงกว่ามากกว่าราศีนั่นเองนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ทราบลัคนาเกิดนะ ก็เข้าไปหา search ใน Google ได้แค่พิมพ์คำว่าหาลัคนาเกิดก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้คุณได้กรอกนะคะ จะได้ทราบว่า เราลัคนาไปสถิตที่ราศีไหนกันนะคะ สำคัญมากๆนะคะที่ต้องใช้เวลาเกิดที่ถูกต้องแล้วก็ตรงจริงๆนะคะ ตามใบเกิดเลยนะนะคะเข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ต้นคลิปของเรานี่จะยาวนิดนึงนะ บางท่านก็เหมือนกับว่า ยังไม่เข้าใจอาจจะเข้ามาใหม่ด้วย ก็เลยต้องแนะนำไว้ก่อนนั่นเองนะคะ สำหรับราศีกันย์นะคะ กับคนนี้ความรักของคุณเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆก่อนนะคะ คือทำจิตใจให้ผ่องใส ทำจิตใจให้สบายนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่นิ่งๆ เงียบๆในพื้นที่ของเรา ในโลกส่วนตัวของเราก็ได้ คิดในแง่บวกในเชิงบวกนะคะ อย่าไป เอ่อ เหมือนกับว่า ปรุงแต่งกับความคิด ปรุงแต่งกับความ เขาเรียกว่ามี เป็นจินตนาการของเราอะ คิดอย่างงู้นอย่างนี้ อะไรไปเรื่อยเปื่อย ตามที่เราอยากจะปรุงแต่งให้ ให้เป็นไป แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่เราปรุงแต่งไปนั้นมันก็เป็นเพียงความคิด มันอาจจะทำให้เรา ถ้าเราปรุงแต่งไปทางแง่ลบ มันก็จะลบ ถ้าเราปรุงแต่งไปทางที่มันดีนะคะ ความคิดของเราเนี่ย ที่ ที่จินตนาการไปเนี่ยนะคะ ก็คือจะทำให้เราสบายใจขึ้นนะ พยายามคิดเชิงบวกด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆท่านอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ รู้สึกว่านะคะ เรานั้นก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่เขาเรียกว่าแทบจะเพอร์เฟกต์เลยด้วยซ้ำ หน้าที่การงาน การเรียน การศึกษานะคะ ความฉลาด คือทุกอย่างเราพร้อมหมดแล้วอะค่ะ ชาวราศีกันย์ เราดูแลตัวเองได้นะคะ เราหาเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะไปพึ่งพาใครเลย ของมีค่ามันจะมีค่าเมื่อไปอยู่ในที่ที่เขาเห็นคุณค่า นึกออกใช่ไหม เราเป็นคนที่มีคุณค่า เราเป็นคนที่มีดีใน เอ่อ ขอโทษที ที่ <laughs> เราเป็นคนที่ดี มีดีในตัวเอง เออ นะคะ เนี่ย เหรียญที่เป็นของล้ำค่า แต่เมื่อไปอยู่ในป่า นะคะ ป่านั้นเขาไม่ต้องการที่จะใช้เงิน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณค่าของเราไปอยู่กับคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่า หรือ หรือเขาเรียกว่าตามไม่ถึงอ่ะ เออ นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า นะ ตามไม่ถึงของ ก็เลยไม่ได้รักษาเราเอาไว้ให้ดี เขาไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะพยุงชีวิตของเขาให้ก้าวข้ามสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้ ดูแลเขาได้นั่นเองนะ ซึ่งคุณก็เป็นคนใจดีด้วย มีความพร้อมมากๆนะคะ ที่จะดูแลใครสักคนหนึ่ง อืม เนาะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ส่องหน่อยสิว่าเขาคิดยังไงบ้าง ทำไมไม่รู้จักคุณค่าของเราเลยนะคะ เอ้ย ตามไม่ถึงของซะงั้นนะคะ ขอสิบใบนะคะ สำหรับท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถ พิมพ์ถามใต้เมนต์ เอ้ย ใต้คลิปได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ก็คือการตอบจะดูจากหน้าไพ่นี่แหละนะคะ ไปตอบให้คุณ บางทีก็ไพ่มันสามารถตอบได้หลายอย่าง แต่บางทีเนาะเราก็พูดไม่หมด พูดไม่ พูดไม่ครบอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะคะเจ็ดดาบ ใครเนาะเป็นฝ่ายโกหก คือมันเป็นในเรื่องของการโกหก ไม่ได้ ไม่ได้จริงใจนะคะ มี The Moon ด้วยเข้ามาใกล้ๆกับไพ่ The Hierophant อืม ยังไงดีนะ ทำไมเหมือนดีแต่กลับเข้าใจกันผิดนะ มองอะไรไม่ออก มองอะไรไม่ชัด คิดไปเองหรือเปล่านะคะ หรือมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใครสักคนหนึ่งคิดก็ได้ แต่ก็คือทำให้เป็นเรื่องใหญ่ซะงั้น ลองย้อนกลับไปทบทวนดูนะคะ เอ่อ การที่เราเอาแต่มุมของเรา ความคิดของเราเป็นที่ตั้งเป็นใหญ่ เราอาจจะคิดว่า หรือว่าใครสักคนหนึ่งนะคะ คิดว่าตัวเองคิดถูกทำถูกแล้วนะคะ จนลืมมอง เอ่อ จุดยืนของอีกคนนึงว่าขอบเขตเขามีแค่ไหน เขาให้เราได้เท่าที่เราต้องการหรือเปล่า หรือว่าเขาทำเต็มที่ได้เท่านี้แล้ว เพราะว่าจากที่ดูเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันมีความไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ ชอบให้มีขอบเขตนะคะ คือไม่ ไม่เปิดใจ ไม่เปิดโอกาสให้เต็มที่ ไม่เปิดใจเต็มที่ที่จะให้เขาเข้าไปศึกษาตรงนั้น ศึกษาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าบล็อกเอาไว้ก้ำๆกึ่งๆ เฮ้ย คุณมีอะไรในใจหรือเปล่า เฮ้ย คุณโกหกเราไหม จากการที่เหมือนกับว่า เอ่อ ไม่เปิดใจเต็มที่อะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่ามีความไม่จริงใจไหม มีการหลอกลวงกันไหมนะคะ ทำไมต้องแอบคบ ทำไมต้องแอบคุย ไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องการอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็เปิดเผยไปเลยนะคะ คือพูดตรงไปตรงมานะคะ คิดยังไงก็บอก รู้สึกยังไงก็บอกแบบนั้น คนนี้นะคะ ชอบอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรมาก ไม่ต้องมาเล่นแร่แปรธาตุ ไม่ต้องมาเล่นกลอะไร ชอบก็บอกชอบ รักก็บอกรัก คิดอะไรก็ ก็พูดแบบนั้น บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ตรงเกินไป แต่ชาวกันย์ นี่ นิสัยชาวกันย์นะ นะคะ จะเป็นคนที่ระแวงมาก ระแวงเยอะนะคะ คิดมาก ละเอียดถี่ถ้วนทุกอย่างเลย รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย คุณต้องการคนที่ perfect เป็นคนที่แบบเหมือนกับว่า เฮ้ย คนนี้ต้องเป๊ะ ทั้งเรื่องความคิดด้วยนะคะ เรื่องความคิดความเป็นผู้ใหญ่ด้วย คุณต้องฉลาด คุณต้องเป๊ะ คุณต้องเก่ง เขาเรียกว่ามาตรฐานสูงอะค่ะ พอไม่ได้มาตรฐานตัวเองก็รู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนกับว่ายังไม่ได้ ยังไม่ใช่คนที่ดีพร้อมสำหรับเรา ดูเหมือนกับว่าจะเป็นชาวกันย์ซะมากกว่านะคะ ที่เหมือนกับไม่เอาเขาอะ จากการที่เขาไม่ตรงตามสเปคที่เราวางเอาไว้ มาตรฐานที่เราวางเอาไว้อะ อืม ถ้าคุณลดนะคะ ขอให้คำแนะนำดีกว่า ถ้าชาวกันย์ลดมาตรฐานตัวเองลงบ้างนะคะ ทิฐิอีโก้อะไรก็ได้นะคะ คือจะเป็นยังไงต่อไป คุณอาจจะนิ่งเกินไปหรือเปล่า ก็มีด้วยนะคะ ไม่ได้เปิดใจอะไรมากนัก ก็มีด้วย จนถ้าอีกคนนึงรู้สึกว่า อ๋อ ไม่ ไม่ชอบหรือเปล่า ไม่รักเขาหรือเปล่านะคะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่การทะเลาะกันนะ แต่เป็นการที่ อืม คำโกหกนิดเดียวเองก็เป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ อืม เสียใจเนาะ ไพ่สามดาบอกหักผิดหวังเกิดขึ้น เฮ้ย คุณไม่เอาเขาเหรอ ชาวกันย์ คุณคิดว่าเขาโกหกคุณหรือเปล่า นะคะ คุณคิดว่าเขาโกหกคุณ คุณคิดว่าเขาไม่ได้มาตรฐานที่เราวางเอาไว้นะคะ หรือเราคาดหวังให้ ให้เขาทำอะไรให้เรามากกว่านี้ แต่เขาทำมากกว่านี้ไม่ได้ ก็เป็นไปได้ด้วย เราก็เลยเหมือนกับว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว นะคะ แล้วก็พยายามเอาคนนี้ออกไปจากชีวิต เราดูแลตัวเองได้ เราไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้น อืม ชาวกันย์ คุณ คุณนิ่งเกินไปนะ หรือไม่ก็นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ทำอะไรก็คิดมาก คิดเยอะ ขี้ระแวง ขี้หึง ก็เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะคือคนสำคัญของเขา เขาก็เลยเป็นประมาณนี้ ทำไมไพ่ทางฝั่งเขามันดีจังเลยเนาะ แค่นิดเดียวเองนะคะ ใครที่เป็นฝ่ายไม่ได้เปิดใจอะไรมากเนี่ย โอเค ไพ่ขยายขึ้นมานะคะ เขายังรักคุณอยู่นะ แล้วก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา แล้วก็อยากจะง้อด้วย ยังอยากที่จะมีคำว่าเราไปต่อในชีวิตความต้องการแรงปรารถนาของเขาก็คือว่า เอ่อ ยังมี The Sun แล้วก็ Judgment นะคะ ก็คือรอการติดต่อสื่อสาร รอที่จะให้คุณตอบกลับเข้ามาบ้าง หรือว่าอยากที่จะให้เราเคลียร์ปรับความเข้าใจกัน หรือไม่ใช่ปรับความเข้าใจกันก็ได้ แต่ขอแค่ว่าอยากที่จะให้คุณฟังในด้านของเขาบ้างนะคะ ฟังว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ขอให้คุณได้รู้ความจริงก็พอ เปิดใจให้เขาได้อธิบายประมาณนั้นนะคะ เขาเหมือนกับว่ายังอยากที่จะไปต่ออยู่ด้วย แล้วก็อยากคุยกันด้วย อยากจะมาเรียนรู้ มาปรับความเข้าใจกัน หรือเรื่องเก่าเรื่องเดิมอะไรก็ได้ก็ขอให้มันผ่านไป ต่อไปนี้ขอให้เราหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็ปรับนะคะ ทัศนคติ อารมณ์ ความรู้สึก ปรับ เขาเรียกว่าจูนทั้งสองคลื่นพลังงานทั้งสองฝ่ายให้มันเข้าด้วยกันได้ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน อันนี้คือความต้องการของเขานะ ส่วนคุณจะยังไง เฮ้ย คนนี้ เออ สเปคไม่ถึงเราว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คุณนะคะ เราหาได้ดีกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ แต่จะบอกว่าฝั่งเขาคิดประมาณนี้ เนาะ มีชาวพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีมีน มีนนี่ก็เป็นคนที่ เอ่อ ขี้งอนง่ายนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วย ชอบมโน ชอบคิดในแง่ลบไปก่อน เขารอคุณอยู่นะ ชาวกันย์นะคะ เขารอคุณอยู่ ตอนนี้เขาก็ <laughs> กำกำกึ่งกึ่งอยู่อะค่ะ กำกึ่งรอคิดถึงเขา ก่อนหน้านั้นนะคะ มันมีในเรื่องของอะไรที่มันไม่ ไม่ชัดเจนด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นเบอร์ที่ เอ่อ เป็นมือที่สามหรือเปล่า เป็นมือที่สามของใคร เป็นเบอร์สองของใครไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดไปเองนะ เพราะ เพราะการที่คนหนึ่งเหมือนกับว่า เอ่อ ไม่ให้เขาเข้าไปในโลกของอีกคนนึงเต็มที่ไง เขาก็เลยคิดว่า เฮ้ย บล็อกเราแบบนี้กันเราแบบนี้นะคะ คือมีความลับหรือเปล่า มีอะไรแอบแฝงไหม เราเป็นเบอร์ที่สอง มือที่สาม หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ว่ากันไป แต่จะบอกว่าโดยรวมสรุป สรุปไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ คือเขายังรักคุณอยู่ แล้วก็ยังคิดถึง อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนั่นเอง เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่แล้ว อันนี้ฝั่งเขานะ คือใช่แล้ว คือเนื้อคู่ และคือคนที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตด้วยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นจะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง บางทีสลับพลังงานกันก็ได้ ตรงนี้ไม่ได้ไม่นอนก็ขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงสามารถแอดไลน์เข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ของอาจารย์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ การดูดวงก็จะดูแบบเปิดไพ่ยิปซีนะคะไพ่ฝั่งเขาไพ่ฝั่งเรา แล้วก็จะมีดูเอาวันเดือนปีเกิดในศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน แล้วก็โหราศาสตร์สากลด้วยนั่นเองนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ